สุขภาพเป็นยังไงและยังแข็งแรงดีอยู่วะ
โอ้ยบ่แข็งแรงแล้วเป็นความดันเป็นสารพัดโรคไปเอายาเรื่อย
สมปีเลยตี
อืมสมปิเลย <laughs> จะแกบอกไงว่าสมปิเลย
สมปีคือมีรวมอยู่ในเบิดไปเถอะ
เออรวมมีเบิดกันยังว่า
อีเอาอีเอาโรคหยังมาดิ
<laughs>
เดี๋ยวนี้เป็นเดือนมิถุนายนปลายปลายเดือนเดือนแล้วนะครับ ฝนก็กำลังตกดีจังเลยเกือบทุกวัน อากาศเย็นชุ่มฉ่ำนะครับ ต้นไม้เขียวขจีใบไม้ใบไร่ไม่ว่าจะเป็น พืชผักสวนครัวหรือว่าผลไม้รากไม้ต่างๆ บ้านน้อยในสวน ยาย เอาเฮ็ดยังไงนะ
เอาใส่หอมหอมมันนั่น
ฮะ
หอมมันนั่น
โอ้ปลูกหอม
อืม
เอออย่างเฮ็ดงานได้สบายเลยเนาะ
พอให้ได้
ปีนี้อายุเท่าใดละปีนี้
แปดสิบสามแล้ว
โอ้แปดสิบสามแล้วปีนะ
อืม ตาแปดสิบเจ็ด
โอ้แล้วตาไปใดนะ
อยู่บ้านไม่ค่อย
เออ แล้วก็มาเฝ้าอยู่พี่
อืม อืมกลางวันมาเฝ้า
เออตกตกลงเป็นไพ่มานอนเฝ้าอยู่พี่ละ
ไอ้หลานมันไปทำงานไอ้นั่นแล้วมันไปหาทำงาน
โอ้เมื่อเวรเจ้าก็มา
เออ
ดูแลให้
ลูกของ ไอ้นั่นลูกของ น้อง
อืม โอ้บ้านเป็นตาฮักอีกจังเนาะ
อืม มันมาปลุกให้
โอ้
แต่ก่อนก็อยู่เนี่ยแต่นี่ตาบ่สบายก็เลยพากันเข้าบ้าน
อืม
ไม่ต้อง
นั่งคุยนั่งเว้ากันจังน้อยเนาะ
<laughs>
โอ้เป็นตาอ่อนสอนแท้บ้งอยู่บ้งเสานะ แต่ก่อนเป็นตุ๊บน้อยถ้าบ่
อ่าไปจุบน้อย
เป็นตุ๊บน้อยผม
อืม
เห็นอยู่นะเลี้ยงไก่เลี้ยง
เออเลี้ยงไก่เยอะ
แมนอันนี้ก็เปลี่ยน มาเป็น
อืม
กระท่อมน้อยบ่แม่นกระท่อมน้อยและบ้านน้อย
เออ
บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจังนะเนาะถ้าบ่เพลงเขาว่านะ
อืม
เอ๊ะอันสำเนียงนี้ ย้ายมาจากใดคุณยาย
ย้ายมาจากละจากสระบุรี
สระบุรี
อืม
โอ้อีว่าอีว่าอีสานกันว่าแม่นนะเนาะ
อืม
อืมสระบุรีมาอยู่วังหินนี่จักปีแล้วล่ะ
โว้ย ตั้ง ห้าสิบ ปีแล้วมั้ง
ห้าสิบปี
เออตั้งแต่ลูกสายอายุน้อยๆมาเข้าโรงเรียนเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้ไอ้คนใหญ่มันเข้ามาจากบ้านพุ่นอายุหกสิบแล้วคนเนี่ย
อืม ผมนึกว่ามาแต่ธรรมก๊อกหงอ
มันน่ะย้ายมาอยู่กงแล้วก็มาอยู่นี่
อ๋อมาถึงว่าออกจากสระบุรีมามะกอกงอ
เออออกจากสระบุรีเออออกจากสระบุรีมามากง
มะกอกงออำเภอยังเห็นมะกอกงอนะ ขึ้น
อำเภอบางนาค
บางมะนักพิจิตรเนาะ
เออพิจิตร
แล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่วังหินนี้ โอ้ป่าขนาดนั้นก็ ยังแถวนี้เป็นป่าอยู่นะครับบ่
อืมมีเป็นปลาขายกันนี่
เออ
มาอยู่อ่ะนี่ว่ะ
นี่มันได้มาปลูก
อืม
ผลไม้รากไม้บักม่วง
เออ
อืม สุขภาพเป็นยังไงล่ะยังแข็งแรงดีอยู่วะ
โอ้ยบ่แข็งแรงแล้วเป็นความดันเป็นสารพัดโรคไปเอายาเรื่อย
สมปิเลยติ
อืมสมปิเลย <laughs> จะจะบอกไงว่าสมปิเลย
สมปิคือมีรวมอยู่ในเบิดไปเถอะ
เออรวมมีเบิดก็ยังว่า
อีเอาอีเอาโรคหยังมาติ
<laughs> ก็พอทำได้จิ๊กจิ๊กจ๊อกฉีดยาทีหนึ่งหายทีหนึ่ง
กินข้าวกินน้ำยังก็แซ่บดีอยู่วะ
บ่แล้วเดี๋ยวนี้
กินบ่ค่อยแซ่บ
อืมไม่ค่อยแซ่บแล้ว
แล้วก็ยานี่ก็ต้องไปทุกเดือนนี่
เออไปทุกเดือน
เอาเขาเขาส่งมาให้อนามัยนี่บ่แม่นนี่
บ่ เดี๋ยวนี้มันสามเดือนไปทีเขาส่งมาฮอดบ้านเลย
อ๋อ
ไปโรงพยาบาลน่ะ
อ๋อครับครับ
ส่งมา
ก็อยู่กัน เงียบสงบดีเนาะ
อืม
บ่ได้วุ่นวาย เนี่ยเสียงนกเสียง
มาอยู่ตั้งไอ้ไหนมันไปทำงานกรุงเทพพูน
อืม
ก่อนไอ้ไหนมาอยู่ อย่างนี้ไหนมันก็มาอยู่เป็นคล้ายๆเป็นหมู่กัน
ได้ปลูกหลายอย่างหลายสิ่งอย่างเนาะผลไม้หลากไม้ในหลายจังเนาะ
อืมก็พอปลูกทิ้งไว้นั่นแหละ
เออหลักๆก็คือบักม่วง
อืม
เนรมุดเอ๋ยแก้วมังกร ส้มเขียวหวานมะยงชิด ไม้เลี้ยงไม้สร้างพายไม้สัก อืม บ่มีไฟฟ้าวะมีเนาะ
มีไฟฟ้าน้ำประปาก็มี
โอ้ต่อมาแล้ว
อืมต่อมาหมดแล้วตั้งแต่มาอยู่ มาอยู่ได้ปีสองปีมั้งก็ต่อมา
ก็ห่างจากหมู่บ้านมาไม่ไม่ถึงกิโลนะครับประมาณเจ็ดร้อยเมตร
อืมน่ากลัวนะถึงกิโลแล้ว
เอ่อ ประมาณนี้นะครับ
อืม
เราแยกตัวออกมาอยู่ในสวน เป็นชีวิตที่เรียบง่าย ตามตามอายุนะครับ
อื
ตามอายุคือการงานหนักๆก็ไม่เอาละไม่ทำละ
มมาทำแล้วเดี๋ยวนี้
ลูกหลานคงไม่ปล่อยให้ทำนะครับ แต่ก็ยังเฮ็ดอาหารเอาเจาะไอ้แจ๊ะอยู่เนาะ
เออ <laughs> จอแจนะ
พอพอแต่ว่าได้ออกกำลังกายเนาะ
อืม มันเคยทำมาแต่ยังอยู่บ่เป็น
เออแต่ก่อนมาอยู่วังหินทีแรกกันเฮ็ดมายัง
เฮ็ดข้าวโพด
เฮ็ดไร่ข้าวโพด
เออเฮ็ดให้ข้าวโพด
เออ บางขณะที่รถซี่บรรทุกใส่ล้อมานะครับบ่
เออนั่นน่ะ <laughs> ตั้งแต่พูดละ
<laughs> เครื่องซี่ซี่เขาเอิ้นซี่กระป๋องมานะ
อืม เออ อืมสี่กระป๋องอะโอ้ยกว่าจะแล้วกัน
เออ เออใส่ล้อเอาขวาไอ้งัวตั้งมา
อืม
เอาแหงกันเด้แต่ก่อนนะ
อืมเอาแห้งแล้วทีละสิบยี่สิบเนาะ
บางเที่ยไปถามได้คิวหรือยังได้แล้วเตรียมเลยนะเขาก็ฆ่าไก่ต้มไก่ไปท่า
อืม <laughs> อืม เออ
บ่มาซ้ำมาว่าสิ
นั่นละทำยากจะตายแต่ก่อนยังว่า เดี๋ยวนี้โอ้ย
<laughs>
ไป
สบายจังเนาะ
อืมสบายเขามารับซื้อฮอดบ้านพวก
อืม แม่นแม่น
ลากขวกเอา เดี๋ยวนี้
บางเที่ย
อืม
ไปซี่ในให้ในส่วนนะครับเฮ็ดเป็นเม็ดออกมาค่ายเลยถ้าบ่ข้าวโพดนะ
เออ อันเถอะ
อืม
เดี๋ยวนี้สบายว่ะ
อืมปลูกสักปลูกไม้ล่ายางลมเย็นดีจัง เมื่อคืนมาล่านมานอนเฝ้านี้
เออ
ส่วนยายก็ไปนอนในบ้าน
บ้านเออนอนในบ้าน
อืม ล่านมาฮับเอาหรือ
หลานมาส่งมาหับ
เออคือย่างบ่ไหวแล้วเนาะ
โอ้ยย่างไม่ค่อยไหวหรอกย่างจอกๆแจ๊กตรงนี้ไหว <laughs> ไปไกลบ่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้
อื ม เออ อ่ะอย่างไรก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดๆเอาจัก
เออไปไปี เออ
เอาเก้าเก้าสิบห้าปีเนาะ
โอ้ยเบาแล้ว
เออเอานะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยให้ได้พันหนึ่งก่อนนะ <laughs> อ่าขอบคุณหลายๆขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณยาย
จ้ะ
ครับครับครับ ก็จะปลูกไอ้ไม้ ไม้ไผ่เลี้ยงนะครับไม้ไผ่เลี้ยง ออกหน่อมาก็จะได้ทำเป็น ต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยนะครับหรือห่อหมกก็ได้ หรือไม่อีกทีก็ ไม่ต้องตัด มันก็จะขึ้นเป็นต้นเป็นลำนะครับไปใช้ไม้ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง มันเป็นป่าหิน ระเกะระกะนะครับเหมือนกับหินภูเขา แกก็ปลูกไม้สักไว้ด้วย มีไม้สัก มีหน่อไม้มีต้นไม้กิมซุงกิมจูกิมซุง มีเตาเผา เผาถ่านนะครับไม้ใน ไร่ในสวนจะเป็นไม้ยูคาลิปหรือว่าจะไม้กระถินยักษ์ ไม้มะขามได้หมดเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นไม้ประดู่ที่เขาปลูกไว้ หลังจากใช้ก็ขายนะครับถ้าเหลือใช้ก็ขาย ถ่านนึงกระสอบนึงเดี๋ยวนี้โอ้โหสี่ร้อย แพงพอๆกับแก๊สเลยนะครับแก๊สก็สี่ร้อยกว่าบาท หน่อไม้ลืมแล้งตามที่บางคนเขาเรียกนะครับเพราะว่า ไม่ว่าแล้งหรือฝนมันจะออกอยู่อย่างนี้แหละ ยิ่งหน้าฝนยิ่งออกเยอะเลยเห็นไหม นี่หน่อไม้กิมซุง ของผมก็ปลูกเอาไว้ สี่กอห้ากอ กินไม่หวาดไม่ไหว แล้วก็ขายนะครับ คนซื้อเขาไปทำหน่อไม้ดอง เนื้อลำมันไม่ตรงมันจะระเกะระกะไม่เป็นระเบียบ ทางด้านนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวโพด มันเป็นป่าหินแบบนี้นะครับ มันจะเป็นโซนๆไปป่าหินอย่างนี้ก็ทำค่อนข้างลำบาก แต่ว่าเรื่องดินเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะดินดีหรือไม่ดี เพราะว่าตอน เอ่อ สมัยทุกวันนี้นะครับ ใช้ปุ๋ยเป็นหลักนะครับ ปุ๋ยทำให้โตเร็ว ทำให้งอกงาม แต่การทำข้าวโพดเมื่อ สามสี่ ปีมานี้ค่อนข้างจะลำบากนะครับ เพิ่มต้นทุนโดยใช้เหตุ คือมันมีเมื่อก่อนไม่เคยมีนะครับ ที่ว่าหนอนมาลงเจาะกินใบกินลำต้นกินดอกนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มันมีแล้วนะครับ นอกจากเราจะใช้ปุ๋ยให้ต้นมันงาม ต้นใหญ่สมบูรณ์ฝักใหญ่ แต่ต้องมาใช้ยาสำหรับฆ่าหนอนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ นั่นก็หมายถึงต้นทุนที่เราเพิ่มขึ้นมา ชีวิตของพี่น้องชาวไร่ชาวนา อุปสรรคมากมายนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ